นะทุกคนมีแต่ปลาเบือปลาลาดมีแต่ตัวน,นิ่งๆนะทุกคนน,น,น,นะ้นยเลยนะ่ลเ้เฮ้ย้ยเเฮ้อ้ยเฮ้ยเฮะยเฮ่มเย้เ้ยเฮย้ยเฮ้ยเฮยเยเฮยเ้เ ใหญ่ขนาดเลยปลาลาด,น,ดนี่ทุกคนมีแต่ปลาอยู่ในเขือนโอ้พายุเข้าโอ้โอพายุเข้าเลยทุกคนเอ้ยฝนตกล่มบาดเลยเปี่ยงมาเลยบนนอนทุกคนเลยเปี่ยงม,มาแล้วเปี่ยงมาแล้วเนี่ย พอลอบเด็กเลยเนี่ยอ่ะทักทายสบายดีทุกคนมินี้บาแก้วก็บเได้ออกนาเนาะเพราะว่าฝนตกเนาะมินมีนออกเข้าต่งอยู่นานนะทุกคนเนาะตอนนี้ทีมงานไปก่อนนหะบาแก้วเองกําลังเตรียมเครื่องเนาะฝนตกนะเอาผ้าหม่มใส่ถงุงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามินมีเสด้นอนอยู่เถียงังนาไปละกำลังเตรียมเครื่องแล้วก็เได้เดินทางออกเลย เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกอยูน่นะทุกคนไปครับส้มกันเลยทุกคนนี่ทุกคนกําลังเดินทางออกจากหน้ามืดฝนเนาะทุกคนเนาะมืดขนาดแบอนี้บรรยากาศฝนกระตกอยู่บางบอนกระลมเนาะทุกคนเนาะตอนนี้กําลังออกเถียงน้านี่เบิ่งบรรยากาศมืดขนาดอ้าทุกคนตอนนี้ก็ออกมา สีฮอตเทียงหน้าแล้วทุกคนทีมงานผอดังไฟแวดท่าละรอรุ้นน้ำกันว่าสิได้ปลาหรือบ่อไหมนี่ตัวได้กินแรงอยู่นะอ๋มาฮอตเทียงหน้าแล้วทุกคนเลทีมงานเอาดังไฟไปแล้วเดี๋ยวจะลงยามโต้แล้วทุกคนอ๋อจงไรจงอ้คือเป็นปัตากัย่ังบอกกัน เอ้าวตอนนี้ก,ก็กำลังมีขึ้นมาเบาวะต้ะองเปลี่ยนอ่้องไปใส่ข้างหน้าทีมงานก,กำลังลงยามเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็สีมืดแล้วน้ำกำลังขึ้นนะทุกคนเฮ้ ได้ฮะล้ยขิงดีด้พวนมเี่ยลงได้เลยนี่ยมเลยทุกคนเอ้ยเอเทนี่วะเขาลายด้วเลยร้อนป mặt pha với ồ, tụi con đi sườm này đấy lại đó, đi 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 mặt lẽ mặt mà, ờ mưa luôn đấy khăn lấy chàng nội ăn cơm lẽ, chứ nội ăn cơm lẽ, chàng khang, khăn thì thứ 3 3, chàng nội, khăn thứ 4 ồ, mấy đứa pha xinh tụi đấy ฟักมือเลยอ๋อโมมัดต้มก well. ินเก็บมือเลยปลาฟักลายเลยนะำลายปลาทึกลายเลยน้ปลายเห็นไรเลยเค้งมาเค็งนังน้ำลายตุ๊กคนเมื่อโบน้ำมันแห้งผัดเมื่อไปแล้วทุกคนเลยมันมาแล้วมันนี่ไง Màn lắm, màn lắm ba thước đi khán giả tôi ngon nữa bằng bưng luôn nè tôi bằng nữa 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 nè nữa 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 xếp xếp nữa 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 xếp xếp nữa <laughs> oh. nữa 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 nữa

แ้งนะแห้งมตวจะจับเมอนักเลยักตัวมีวทุกคนกำลังปีงป่าธรรมดาบริจินข้าเนะทุกคนมาทงาเรานี่ยปีงป่าปีนปลานุ่มๆเรื่มเลยเจ็บเลยกเจ็บใหญ่เสเ้ย่อยเลยยิ

Hãy thời gian kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe bỏ

เป็นปตามานะจะคล้องลงยามโต้งก็ลงน้าบาดเนี่ยควางเหรอโด้แล้วแหละรอรุนของการปุบมตรงนู้นทุกคนป่านะขาวๆนะบางนู้น มีแต่ปลาล้วนเลยทุกคนนะมาแล้วมนโอ้มาปลาอ๋านนะอทีมงานเ่านกำลังเก็บปลาขางังใส่เงงนะทุกคนมีแต่ปลาได้อ,อยู่เหงื่อนี้นะ พาลุล้วนเนาะใส่ยามรถนะ ไไขึ้นเทงิงขึ้นเทงิงมือนี้ทุกคนเลยขึ้นทีเข้าได้บ้านี่โอ้เข่างามขนาดเลยหลายเติมนะทุกคนรอบนี้ะคางมือแล้ว <c oughs> ผลกระตกอยู่มายาผสมเลยาน,านั่น พวกปลาเท้านี่นนนปลาเป็นเงี้งเก็บเงี้งมากกว่านักโล่เอ๊ะแล้วแต่คนยามเลยทุกคนเลยคนตกมนันสกิดสกิดอยู่กันเอออ๋อปลาไปโดนนะลอมอย่างนี้โดนเกิน เสลาเสลานะทุกคนมีแต่ปลาเมือปลาลาดมีแต่ตัวนิ่งๆนะทุกคนนะีโอ้ยอยู่สามมาเล่นในะปลาตัวน้อยนะทุกคนนะตกตบคนนี่ตบมีเหิอนี่มีแต่ปลาเลยนะโอ้ยโคตรใหญ่งงเลยนะทุกคนนะี่ ใหญ่ขนาดเลยปลาลาดนี่ทุกคนนี่มีแต่ปลาอยู่ในเหือนะปลาจะเต็มปลาจะเครึ่งเหือนะทุกคนนะโอ้โอนี่เราทำกับโซ่ปลาที่ยอ่อจะเต็มซ้ำเลยทุกคนเลย กดตกแหง้งปลาใหญ่ขังไว้ทุกคนนะตอนนี้กำบ,บัตกแห้งขนาดเลยทุกคนเลยทำงานเขานอนเนอะทุกคนนะเพราะ,นะะว่าเปลี่ยนเดี๋ยวยามเนะมีทุกคนปลา ได้ลายเลยทุกคนเลยตอนนี้ก็เวลา11โมงแล้วทุกคนเลยดียปจะเลือกปลาก็มีเป่นปลาตัวนี้ใหญ่สุดๆเลยปลาปากปลาปากปลายังบนอมันมีเต็มซามเลยยุ่แยงยุ่ลุ้มเลยทุกคนเลยคลองแยงแต่ว่าก็ได้ถ่ายัปกดตก พายุเข้าโอ้ยายุเข้าเลยทุกคนเอ้ยฝนตกล่มบาดเนี่ยเปียกมาเลยบ่มนอนทุกคนเนยเปียกมาแล้วเปียกมาแล้วเดี๋ยโอ้ยายุเข้ารมเดักเลยเนี่ยโอ้โหโอ้ หนาวหนาวทุกคนเอ้ยฝนตกเลยฝนตกลมครับนี่ตอนนี้ก็เวลาสิบสองโมงยังนะทุกคนนะเพิ่นจะยามตู่กินงานหอนนอนรอบนี้จะเป็นรอบข้าเจ้านะเดี๋ยวบากก้าแก้วเลยที่ได้พักมนาะรอบนะเอบไ็ไม่ลนะ่งงอเมันฝนกะตกยู่พะยาพะเ้าเลยทุกคนนะทั้งฝนทั้งลมเปียกมาเลยนะี่ ทางหน้ามฝานะเป็นปลาขาวเนาะปลาใหญ่ทางไว้ทุกคนอันนี้เป็นปลาน้อยนะปลาธรรมชาติน,นะทุกคนปลาตัวนี้ปลาขาวบานงะ Ну <laughs> นอนแบบนี้เลยได้สักคนเลยอยู่เถอะเพียรเปียกงานเป็นยานโตที่บ้นเรามีอะไรบ้าไม่แมนอนกลางดินกินกลางดินบุ๊มบนนอนกลางดินกินกลางหญ้านอนแบบนี้เลยเลยเอาแป้นมาปูแล้วก็น,นอนสักคนนะ อยู่เทิงเปียกอันนี้ก็สิได้นอนล้ะไปเจอกันตอนเชเนาะทุกคนเนาะนอนก่อนบันี้นอนรับทันดี